ช่วงที่แล้วครับเราพาไปรับประทานของถูกมาแล้วแม่ดีจังเลยอ่ะตอนนี้นะฮะจะพาไปรับแบบว่ารับแจกของฟรีกันมั่ง <laughs> จริงเหรอจริงครับได้ยินไม่ผิดหรอกของฟรีแถมดีต่างหาก
พี่หนูสวัสดี
ดู
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
อะไรฟรีคะพี่หนูจ๋า
น้ำหมักชีวภาพฟรีค่ะ
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ใช้เพื่อการเกษตรได้ก็ใช้ในการบำบัดน้ำเสียกำจัดแมลงวัน
กลิ่นด้วย
กลิ่นด้วยแต่เขาบอกว่าแมลงทำไมกำจัดแมลงวันยังไงไม่ใช่ฆ่าแมลงวันให้ตายแต่มันเป็นการที่บอกว่าเราลาดไปในขยะเขาก็จะทำให้แมลงวันเนี่ยที่ออกไข่มาแล้วเขาไม่ฟักตัวให้เป็นแมลงวันมันก็เลยลดปริมาณแมลงวัน
อ๋อไม่ขยายพันธุ์ต่อไปก็นั่นเอง่เริ่มเดิมทีทำไมถึงต้องทำอันนี้
ใช เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมเราขายสิ่งแวดล้อมเราขายธรรมชาติ
อืม อืม
ถ้าเราขายสิ่งพวกนี้แล้วเรายังปล่อยให้มีขยะและมีคนถ้าเกิดคนมาโจมตีเรื่องขยะว่าเสม็ดขยะล้นเกาะมีแมลงวันเยอะเราก็ทำอะไรดีในการที่ว่าเราจะดูแลสิ่งแวดล้อมบนเกาะเสม็ดยังไงทำหาดยังไงให้สะอาด
อืม
พี่หนูเนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนเกาะเสม็ดแท้ๆแต่ดั้งแต่เดิมแต่อ้อนแต่ออกครอบครัวพี่หนูนะฮะเขาทำที่พักเล็กๆชื่อว่า White Sand Resort เธอเนี่ยเป็นคนรักเกาะเสม็ดมากครับด้วยความ love และความรักเนี่ยนะฮะอยากให้ที่นี่นะคงความเป็นธรรมชาติเนี่ยมากที่สุดครับเธอจึงตัดสินใจเลยอยากจะกำจัดขยะทั้งหมดบนเกาะนี้โอ้โหสองมือเนี่ยนะทำไหวเหรอแล้วเธอก็ตัดสินใจศึกษาเรื่องราวการทำน้ำหมักชีวภาพด้วยตัวเองนะฮะโดยศึกษาผ่านทางอินเทอร์เน็ตว้าวว้าวว้าวตั้งใจทำเต็มที่โดยที่ไม่สนฮะว่าใครจะมาหยุดยั้งเธอจะว่ายังไงไม่รู้เธอจะลุย
การจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้คนอื่นมาเห็นด้วยเลยแต่เราเริ่มจากตัวเรา
อืม จ้ะ
ครอบครัวเราถ้าเกิดว่าตัวเราเห็นด้วยแล้วตัวเราทำแล้วมันมีประโยชน์ครอบครัวเห็นด้วยไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว
อืม ทำไปเลยทำไปเลยหลังจากที่เราให้ชุมชนใช้และผลออกมาเป็นยังไง
ทำไปเลย ก็อย่างเรื่องของการจัดการขยะเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เกาะเสม็ดเราจัดการขยะได้ด้วยตัวเราเอง
อืม
แบบว่าคนมองเกาะเสม็ดมีนักท่องเที่ยวเยอะขยะก็ต้องเยอะ
ใช่
ต้องเยอะมาก
ใช่
แล้วเขาก็จะขนขยะกลับฝั่ง
อืม
ซึ่งเรามองว่าขยะเราสร้าง
เราต้องจัดการเอง
เราก็ต้องจัดการด้วยตัวเราเอง
อืม
ถ้าเราลดปริมาณขยะเปียกได้ก่อนส่วนของรีไซเคิลเราแยกได้ก็พนักงานหรืออะไรเขาจัดการแยกเขาก็นำไปขายเป็นรายได้ของเขา
แบบไม่มีสมัยนี้ไม่มีขยะแล้วเพราะว่าทุกอย่างเป็นรีไซเคิลได้
ใช
อืม
ใช่
่
อืมอืม
ไหมไม่มีขยะเป็นเงินเป็นทองเป็นเงินเป็นเงิน
เป็นเงินก็ไม่มีคำว่าขยะ
ไม่มี
อื
แต่ว่า
ขยะแล้ว
มีแต่ประโยชน์
มอืม
น้ำหมักมีอย่างอื่นด้วยป่ะ
มีก็คือเศษมะนาวเศษส้มพวกนี้แล้วก็เปลือกมังคุดแต่ละหน้าแล้วเขาจะมี
และแต่ฤดูกาลของผลไม้อ๋อ
แบบนี้เหรอ
ใช่
เหรอ
แบบนี้เหรอ
ก็อย่างเปลือกมะนาว
ไอ้เปลือกมะนาวเออหัวเชื้อมะนาวเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไปผสมเป็นหัวเชื้อทำ
น้องหนู น้ำยาล้างจานอ๋อไม่ได้ล้างอย่างนี้เลยแต่แค่เอาไปเป็นหัวเชื้อก่อน
น้ำยาล้างจาน เป็นหัวเชื้อ มะนาวเนี่ยเขาจะมีสารขจัดคราบ
อืมอันนั้นหัวเชื้อมังคุดเป็นน้ำยาล้างมือและล้างจาน
นี่เปลือกมังคุดถ้าเราทานแล้วเราก็
เอามาตากแห้ง
เก็บเปลือกแล้วก็เอามาหั่นตากแห้ง
อ๋อ
เก็บไว้ที่เอามา
ต้องหมักนานบ้างกว่าจะใช้ได้อะ
7 วันแต่ว่าเราก็หมักยาวไว้ได้เลยจะผสมสารที่ช่วยถนอมมือลงไปหน่อยนึง
อืม
ชาวบ้านหรือว่าร้านค้าร้านไหนนะฮะอยากจะได้ก็มาเอาไปใช้ผสมตามสูตรของตัวเองได้เลยซึ่งวัตถุดิบที่เอามาทำเนี่ยนะครับแหมก็ไม่ได้มาจากไหนหรอกมาจากบรรดาร้านค้าและชาวบ้านเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาเอามาให้เองครับจากนั้นเนี่ยพี่หนูได้มาปั๊บก็เอามาหมักไว้เรียกว่าพี่หนูมองเห็นว่าขยะสดๆและเศษอาหารทุกชิ้นที่ได้มาเนี่ยแหมมันมีคุณค่า
ยังไม่จบเขาได้น้ำแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะเออ จ้ะจ้ะ
กากของเขายังย่อยสลายไม่หมดเราก็จะเอาไปหมักต่อสัก3 เดือน
เพื่อ
เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะฮะสามารถเอามาทำประโยชน์เป็นปุ๋ยได้โดยใส่ส่วนผสมต่างๆเพิ่มลงไปเช่นขี้วัวหน่อยหนึ่งผงถ่านรำแล้วก็ใส่ผงโดโลไมต์ลงไปแม่เพื่อช่วยลดกรดลดความเปรี้ยวในดินโอ้โหอันนี้รู้ลึกรู้จริงนะเนี่ย
ใส่หมดเลย
เราต้องซื้อผัก
หมดโรด เอ๊ะใส่ถุงมือเสร็จเอ๊ะพร้อมยังมือพร้อมยัง
ไม่ว่างกำลังคุยอยู่กับพี่หนูอยู่
โอเค แม่อึของ กระต่าย ผง ยังไม่แห้งต้องปล่อยให้มันแห้ง
วันนี้พี่หนูของเราโชคดีที่ได้คู่เลิฟของเราเนี่ยนะหมายมาช่วยงานนะครับผมว่าคู่เลิฟเนี่ยโชคดีมากกว่านะฮะได้ความรู้ด้วยที่ปกติเขาก็ทำกันเองกับชาวบ้านนะเนี่ย
หนูแฟนกับลูกเขาขึ้นมาช่วยบ้างป่ะ
ไม่ค่ะคือต้องยอมรับว่าแต่งงานแล้วแต่ว่า
อืม
ไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาค่ะ
อ๋อ
อืม
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาต่างทำงาน
อืมต่างทำงาน อ่ะแล้วไม่มีลูกอ่ะ
คิดว่าการมีลูกไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ว่าการที่เราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเรา
อืม
ทำประโยชน์อย่างเงี้ยมันสำคัญกว่าแล้วเราสามารถทำอะไรได้คล่องตัว
แล้วสามีไม่ทวงเหรอ
เขาบอกว่าคือเขาชื่อวีรชนเขาบอกว่าน้องหนูอ่ะเป็นคนของประชาชนไม่ใช่คนของวีรชน
เออ
<laughs> ก็เลยบอกว่าเขาก็บอกว่าเขาอยากมีแต่เราก็โน้มน้าวใช้วิธีการโน้มน้าว
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเรามีลูกต่างคนก็ต่างอยู่ แล้วลูก จะได้ความรักยังไงอะไรเงี้ยแล้วใครจะดูแลเรา
คือหนูคิดว่าหนูยังไม่พร้อมไม่มีเวลา
เดี๋ยวเรายังไม่พร้อมอันนี้เป็นบ้านใหญ่อะ เราก็ต้องทำให้เราเรียบร้อยทำว่าบ้านมันใหญ่มากก็เลยกำลังต้องอยู่
คือหนูยังมีภาระที่จะดูแลเกาะเสม็ด
อย่างอื่น
ใช่นั่น
ด้วยก็เลยไม่คิดว่าจะมีเวลาพอที่จะเลี้ยงลูกอ๋อ
เลี้ยงลูก
บ้านเราเป็นไง
อ๋อฉันไม่ว่างอ๋อฉันไม่ว่าง
ใครมีโอกาสมาเกาะเสม็ดนะ สัญญากันเลยว่าจะแวะเวียนมาหาพี่หนูนะครับไม่ต้องกลัวพี่หนูตกใจไม่ต้องรู้จักกันมาก่อนมาถึงก็ทักทายเลยหวัดดีครับพี่หนู <laughs> หรือสนใจมาปุ๊บมาปั๊บแล้วอยากจะรับน้ำหมักชีวภาพของเขาไปใช้เนี่ยก็ยินดีพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะพาไปเข้าที่พักรับประกันความสวยริมทะเลอีกต่างหากว้าว